นั่งนั่งมาหลายๆแบรนด์แล้วนะทั้งอ่า ดีแม็กนั่งแล้วรีโวนั่งแล้ว บี ที นั่งแล้วฟอร์ดนั่งแล้วมีอะไรกันมีอะไรไม่เคยนั่งอีกหมดแล้วนี่หว่า นะนาวาร่าเออนาวาร่าก็มีนะ อ่าในบรรดากระบะที่ผมนั่งมาทั้งหมดนะด้านหลังนะผมว่าก็ยังของของของใจผมนะของใจผมก็ยังคงเป็นรีโวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับรีโวเบาะค่อนข้างนุ่มนะเพราะว่าฟองน้ำแน่นมากๆฟองน้ำใหญ่มากๆเลยนะนี่มาเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับผมว่า คันนี้สภาพเครื่องยังปกติหรือเปล่านะครับสตาร์ทเครื่องนะครับเปิดอ่าเกจวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับถ้าเครื่องยนต์นะครับ อ่าดีเครื่องยนต์เดิมๆนะครับนะไอน้ำมันควันดำจะไม่ออกนะครับนะแต่ถ้าเครื่องมีปัญหานะครับไอน้ำมันปะทุนะครับควันออกนะ ไอน้ำมันออกควันออกนะครับนะเครื่องมีปัญหาแน่นอนนี่ <coughs> เดิมๆนะแต่อย่างที่บอกไปนะครับเครื่องยนต์ใหม่ๆจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ก็อันนี้ก็แนะสำหรับลูกค้าแบบว่าเอออยากได้เครื่องยนต์อ่าอยากได้รถตัวเก่านะผมนะ อย่างพวกแบบอ่าเครื่อง สามพัน อะไรประมาณนี้นะครับก็เอานี้ไปดูได้นะครับว่าเครื่องมีปัญหาหรือเปล่านี่ก็เครื่องเหมือนเดิมเลยนะครับมาจากคลิปนี้เลยนะครับผมนะบ้องอยากได้แม็กนะจัดไปนะครับผมฟรีไปสี่วงนะครับจัดไปโอเคสวัสดีครับวันนี้ผมกอล์ฟประดับยนต์นะครับวันนี้ก็จะพามาชมนี่นะครับผมรถเข้าใหม่ของเรานะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับนะผมบอกเลยว่าลูกค้าจับจองค่อนข้างเยอะนะครับนะถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อมานะครับอันนี้เป็นตัว สองพันสิบเก้า นะครับผมตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Highlander นะครับนะเป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะผมบอกเลยว่าพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดนะครับเครื่องแรงมากๆนะครับนะราคาป้ายแดงนะครับผมก็คร่าวๆนะอยู่ประมาณสัก เก้าแสน นะน่าจะประมาณ เก้าแสน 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 ต้นๆนะครับผมอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสี่ประตูยกสูงนะสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับส่วนราคาของเรานะครับผมขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะก็ลดลงมาแบบเกือบครึ่งเลยนะนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะผมบอกเลยว่า D-Max เนี่ยทนนะครับผมนะเครื่องค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าที่บ้านก็ใช้ซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะที่บ้านใช้ Isuzu ซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าใช้ได้ยาวนะยิ่งนี่ปีสิบเก้าเท่านั้นนะครับผมนะปีสิบเก้าเท่านั้นนะครับมาอยู่ที่แสนนะแสนโล มาอยู่แสนโลเท่านั้นนะผมบอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆนะครับผมอีกหลายปีเลยเดียวขณะที่บ้านผมนะ อ่ารถพี่ผมนะครับตั้งแต่ปีสิบสอง สิบสามนะใช้มาถึงตอนนี้นะ แม่งก็ยังไม่พังนะผมนะมันก็ยังไม่พังนะใช้ได้นะใช้ได้ใช้ดีด้วยนะครับผมว่าเป็นกระบะที่ค่อนข้างถึกเหมือนกันครับนะอีกคันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับแต่ผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปค่อนข้างพิเศษนะครับผมเพราะว่าคันนี้นะสีเดิมยกคันนะครับสีเดิมยกคันนะครับผมไม่ได้ทำสีไม่ได้เก็บสีเลยนะครับผมนะแต่ก่อนหน้านี้มันมีหลังคานะเราก็ถอดหลังคาออกไปแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูภายนอกของเขาสักนิดหนึ่งนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับด้านหน้านะครับผมก็จะมีเป็นโปรเจคเตอร์มาให้นะครับผมนะแล้วก็มีเป็น daylight นะครับตัดโครเมียมนะครับผมหล่อไปเลยนะครับตัดหมอกนะครับผมให้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโครเมียมตัดมาให้นะครับ นี่ และ D-Max พิเศษค่อนข้างนะครับผมนะค่อนข้างพิเศษเลยเพราะว่าเขามีโป่งล้อมาให้แล้วนะครับผมอันนี้เป็นตัวติดอยู่แล้วนะครับอ่าเป็นชุดสีของเขานะครับนะเป็นเหมือนแบบว่าเออทรงของเขาอยู่แล้วนะครับผมมีโป่งล้อมาให้ด้วยนะครับด้านข้างจะมีบันไดข้างมาให้นะครับนี่ครับดูหน้าใหม่นะครับผมนะตัวนี้อ่าหน้าตัวเดียวรู้สึกเกี่ยวกับ มิว เอ็กซ์ ของเรานะครับผมนะหน้าเดียวกันเลยนะครับผมนะโอเคส่วน D-Max นะครับผมยูรู้กันอยู่แล้วครับวัยรุ่นค่อนข้างชอบนะแล้วก็มันจะมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับผมใครสนใจชุดแต่งใครอยากได้แบบไหนนะครับผมแล้วก็นี่อ่าเห็นเมื่อกี้บอกมาเมื่อกี้นะครับผมนะใครอยากได้ล้ออยากได้แม็กใหม่นะครับนะอยากได้แม็กใหม่นะครับบอกมาเลยนะครับขอบสิบแปดอยากได้สีไหนเบอร์เอ่อลายอะไรนะครับบอกเรามาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับนะส่วนชุดแต่งอย่างอื่นถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมนะครับก็ลองคุยกับพี่เซลดูนะครับผมนะแต่ถ้ามาจากคลิปนี้เลยนะครับผมนะบอกอยากได้แม็กนะจัดไปนะครับผมฟรีไปสี่วงนะครับจัดไปโอเค มามาดูกันสักหน่อยมีอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> โอ้มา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 อ่ะอยากได้ ที อี ใช่ไหมอยากได้ ที อี เดี๋ยวจัดให้นะครับผมอยากได้สีอะไรว่ามา แต่ถ้าถามผมว่าเอาสีอะไรสวยรถสีขาวมันใส่กับสีอะไรก็สวยอยู่แล้วนะครับผมนะสนใจรีบบอกนะครับผมนะค่อนข้างไปไวมาไวนะครับสำหรับ D-Max ของเรานะครับมาเดี๋ยวเรามาดูยางกันสักหน่อยนะครับผมว่าเราได้ยางมาปีอะไรนะครับ อันนี้ยางเขาจะเป็นสองหกห้านะครับทับแปดสิบ อาร์ สิบ เอ้ยทับหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับนะก็จะเป็นยางอุ้ย ได้ยางปีใหม่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะ นะครับขับได้ยาวๆเลยนะครับดอกยางแน่นๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะนี่ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับโอ้โหดอกยางมีเลยหนามากอะ โอเค นะก็อีกยาวๆเลยสองสามปีนะครับ นะ โอเคมาด้านข้างบันไดข้างมีมาให้นะครับกระจกมองข้างอ่ามีไฟเลี้ยวมาให้นะครับก็นี่นะครับถ้าใครอยากได้ชุดแต่งเพิ่มนะครับก็จะมีกันสาดนะครับผมมีเบ้ารองนะ ต่อได้นะครับแล้วก็ด้านหลัง อย่างที่บอกไปนะครับผมเพิ่งเพิ่งถอดหลังคาไปนะแต่ถ้าอ่าใครอยากได้พวก roll bar นะครับก็บอกได้นะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับก็จะมีนิดหน่อยนะสำหรับด้านท้ายนะผมดูแล้วเมื่อกี้มันอ่ามันแกะหลังคาไปนะครับเดี๋ยวลองลอกยางพวกนี้ออกดูนะครับถ้าไม่เก็บสีนี่ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะเดิมทั้งคันเลยนะครับ โอเคด้านท้าย <coughs> เดิมๆนะครับ ด้านท้ายเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ก็ด้านหลังก็มีบันไดมาให้นะครับนะเป็นกันชนมาด้วยนะครับเดี๋ยวเคาะสีให้ฟัง ปอแปะปอแปะนะครับเสียงเหล็กล้วนๆนะครับ นะเสียงเหล็กล้วนๆนะครับ เดิมๆบางๆนะครับผมนะเหล็กเดิมๆบางๆนะครับแล้วก็สำหรับพวกกระบะนะครับดูไม่ยากนะครับรถชนรถไม่ชนนะผมบอกเลยว่าดูค่อนข้างง่ายครับเปิดท้ายมาชนท้ายมาต้องเปลี่ยนไฟต้องเปลี่ยนหัวน็อตต้องไขอยู่แล้วนะครับส่วนใต้ท้องนะครับดูไม่ยากอย่างที่ผมบอกไปค่อนข้างโล่งนะครับนะ <coughs> มานี่เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูอ่าแม็กไลเนอร์แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้วยว่ามีชนมีอะไรมาไหมนะครับนี่ แม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับแทบไม่ได้ใช้งานนะครับผมสำหรับคันนี้นะแล้วก็นี่ครับผมนะเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมขาไฟเดิมๆนะครับนี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ สวยคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมนะหกแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับสนใจรีบติดต่อมานะไมล์แสนโลเท่านั้นนะครับ นี่เดิมๆเลย ฮะ ไฟใสๆกิ้งๆนะครับ นะ โอเค ฝาท้ายแน่นๆเลยนะครับมาแล้วมาดูใต้ท้องกันว่าชัวร์หรือเปล่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่ามีชนหรือเปล่านะไปดูกันไป อันนี้ยางไหลได้มาเป็นแม็กด้วยนะครับนะอืมได้เป็นล้อแม็กเลยได้เป็นล้อตัวเดียวกับอ่าที่ใส่ข้างนอกเลยนะได้เป็นล้อแม็กมาด้วยนะครับนะนี่ครับด้านล่างดูไม่ยากสังเกตไม่ยากนะครับโปร่งโล่งๆนะครับผมนะ เหล็กล้วนๆนะครับคัสซีเดิมๆนะครับนะไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยเชื่อมนะครับนะ อ่ารอยเชื่อมโรงงานกับรอยเชื่อมใหม่ดูไม่ยากนะครับมันจะมีแบบอ่าถ้าเป็นรอยเชื่อมโรงงานเนี่ยมันจะมีแบบพวกซีลพวกซีลนะปิดทับอีกทีหนึ่งนะครับนะอันนี้เดิมๆเลยนะครับนะใต้ท้องเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนี่เหล็กบางๆนะครับแหนบเดิมๆนะสี่แผ่นโอเคเหมือนเดิมนะครับคันนี้ไม่มีตัดอ่าไม่มีตัดต่อไม่มีดัดแปลงมาแน่นอนครับผมนะแล้วก็ไม่มีโดนท้ายมาด้วยนะ มาไปดูด้านขวา นี่ตัวแซดนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ <coughs> ด้านขวา เหล็กเดิมๆนะครับอ่านี่ก็อย่างที่บอกไปครับเดี๋ยวลองแกะดูนะลองขัดดูนะครับถ้าไม่ได้ทำสีเลยก็จะดีมากนะไม่มีคันนี้ไม่มีคิวทำสีเดี๋ยว ลองแกะข้างหลังดูก่อนนะอ่าเดี๋ยวดูแบบแผงหลังแผงหลังกระบะนี่ก่อนนะครับเพราะว่ามัน มันติดแม็กไลเนอร์มาไงถ้าเดิมๆได้ก็อยากจะปล่อยเดิมๆนะแต่มันดูแล้วน่าจะเหมือนต้องทำอ่ะ เพราะว่าด้านล่างตรงนี้มันเหมือนแบบ มันยางมันกินยางมันกินสีเข้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องลองขัดดูครับถ้าขัดออกก็โอเคเลยนะไม่ต้องทำไปนะครับ โอเค แน่นๆเดิมๆนะครับ เหล็กบางๆนะหลังคา ไปดูหลังคาดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว นะหลังคาเดิมๆนะครับ ไม่มีสนิมนะ โอเคเลย นะครับ เออมีแต่ขี้นกอะตอดโอ้จอดตากแดดตากฝนมานะครับนะคันนี้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านนอกนะเดี๋ยวเราไปดู ภายในนะครับ ภายในนะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้แต่ผมบอกเลยว่าภายในก็ไม่ต้องทำเหมือนกันครับได้มาเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับทั้งคันเลยนะฟองน้ำแน่นๆนะครับ นะนี่นี่ผมบอกไปยอโต้นะครับ <coughs> สนใจรีบติดต่อนะครับผมนะแล้วก็มีพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control มาให้ด้วยนะครับนะสำหรับคันนี้ดีมากๆเลย มากลับมาแล้วครับ เอากุญแจมาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าได้อะไรอีกนะครับนะแต่ผมว่ากระบะมี cruise control แม่งก็คุ้มนะแม่งก็เฟี้ยวอยู่นะเพราะปกติส่วนมากกระบะก็ จะไม่ค่อยมีเนาะกระบะจะไม่ค่อยมีนะครับนี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับไมล์แสนโลเท่านั้นนะอันนี้น้ำมันเต็มถังอยู่เลยนะครับนะน้ำมันเต็มถังอยู่เลยคันนี้ แต่ก็หน้าจอก็ได้เป็นหน้าจอเดิมมานะครับผมนะก็สามารถต่อบลูทูธได้นะครับผมเล่น เอ็ม พี สาม ได้ต่อ ยู เอส บี เล่น ซี ดี ได้นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะสำหรับกระบะนะครับ ฮะ
มองอะไรไม่ค่อยสวย
อืม เปลี่ยนไหมพวงมาลัยซิ่ง <laughs> เอา <laughs> นะก็พวงมาลัยเดิมก็ดีนะครับผมนะเพราะว่ามันมีพวกระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้พร้อมแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีเป็น idle stop มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ cruise control นะครับสามารถปรับเป็นแบบไอ้นี่ได้ด้วยนะอ่าแบบขับขึ้นเขาลงเขาได้ด้วยนะอ่านี่ผมดูมาอยู่ข้างๆนี่เลยนะครับก็เดี๋ยวลองไปใช้กันดูนะครับผมนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปขึ้นเขาที่ไหนก็ไม่ได้ใช้นะครับนะนี่เดี๋ยวเรามีติดให้นะถ้าลูกค้าอยากได้บอกนะครับผมลูกค้าอยากได้กล้องบันทึกอยากได้กล้องหลังนะอยากได้กล้องถอยอะไรบอกได้นะครับแล้วก็หน้าจอหน้าจอผมดูแล้วนะครับผม น่าจะติด Android ได้นะหรือเปล่าวะน่าจะติดได้แหละ นะน่าจะติดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ลองดูนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับผมว่าโปร่งหรือว่าตันยังไงนะครับอ่ะ ผมบอกเลยว่าเครื่องเทอร์โบนี่สุดยอดมากนะแรงมากนะผมบอกเลย
โอ้ยควันดำเปล่า
ฮะ
ควันดำเปล่า
ไม่มีดูเอาไหมอยากใส่หมึกเปล่า ได้นะได้นะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะถือว่าโปร่งเลยทีเดียวนะครับผมนะใช้ดีโอเคเกียร์ ไม่มีปัญหานะครับนะเกียร์ไม่มีปัญหาก็สามารถเล่นเป็น manual ได้นะครับผมนะมี Tiptronic ให้เล่นนะครับนะ ก็ สนใจรีบติดต่อนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับด้านหน้าผมว่ามีอ่าพวงมาลัย multifunction มาให้มี control มาให้นะผมว่าก็คุ้มคุ้มพอสมควรแล้วนะครับสำหรับกระบะนะครับเพราะว่ากระบะก็ไม่ได้มีแบบ cruise มาให้แบบทุกคันบ่อยๆอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายเขาให้เราเรามาบ้างนะไป ว้าว โอเค โอ้โห กว้างอยู่นะ นั่งสบายอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้กว้างอยู่กว้างอยู่ อันนี้ก็เมื่อกี้ขาผมก็ยาวก็นั่งเออก็โอเคนะ นั่งสบายนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นอ่าเบาะผ้าเหมือนกันนะครับนะ ก็ ฟองน้ำแน่นๆนะครับ มีที่พักแขนมาให้หนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นปกติเหมือนกระบะทั่วไปเลยนะครับผมนะก็ด้านหลังไม่ค่อยมี option อะไรพิเศษมากมายนะครับผมนะสำหรับ D-Max คันนี้นะครับแต่ผมว่าก็โอเคแล้วนะเพราะว่า อ่า option ด้านหน้าก็พอสมควรแล้วนะครับผมนะรถก็ไม่เท่านี้นะครับผมนะสีก็เดิมนะครับ นะรถแรงอีกนะเครื่องเทอร์โบอีกโอ้
ว่านั่งกับเทียบกับเทียบกับรีโว่ไหนดีกว่ากัน
ถ้าเทียบกับรีโว่อ่ะมันเอาจริงนะมัน มันก็สบายคนละแบบเพราะว่าอันนี้มันก็จะเชิงแบบว่า ด้านหลังนะด้านหลังเล็กๆนะครับผมนะก็จะนั่งดีๆหน่อยนะครับผมนะแต่สำหรับของรีโวรีโวจะเป็นแบบนุ่มมากกว่านะครับนะรีโวจะเป็นแบบนุ่มมากกว่าก็ มันก็คนละแบบนะอันนี้มันก็แบบเหมือนนอนได้นะแต่รีโวมันก็นอนได้เหมือนกันแต่อันนู้นผมชอบรีโวมากกว่านะเพราะว่า มันนุ่มนะผมว่ามันนุ่มกว่าฟองน้ำดูใหญ่มากอ่ะ อืมเวลาขับก็จะแบบ ยกเยกยกเยกหน่อยนะสำหรับคนนั่งหลังนะแต่ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับรถปกติรถรถรถปกติเลยนะครับแต่มันก็เป็นแบบ อ่ายังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อยากนั่งอยากนั่งสบาย
เออ ฮะ
อยากนั่งสบายซื้อรถเก๋ง
<laughs> เอางั้นเลยไม่เอาเรามาขายกระบะรถเก๋งเดี๋ยวค่อยขายทีหลังนะครับผมนะก็ ถ้าอยากนั่งสบายก็อย่างที่เพื่อนบอกนะครับนะก็รถเก๋ง เอส ยู วี ห้าประตูนะครับผมนะแต่ถ้าชอบความแรงนะครับผมนะสายลุยๆบุกๆหน่อยนะครับผมกระบะนะ D-Max แนะนำเลยนะครับผมนะ หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบแรงสุดๆนะครับนั่งนั่งมาหลายๆแบรนด์แล้วนะทั้งอ่า D-Max นั่งแล้ว Revo นั่งแล้ว บี ที นั่งแล้ว Ford นั่งแล้วมีอะไรกันมีอะไรไม่เคยนั่งอีกหมดแล้วนี่หว่า นะนาวาร่าเออนาวาร่าก็มีนะ อ่าในบรรดากระบะที่ผมนั่งมาทั้งหมดนะด้านหลังนะผมว่าก็ยังของของของใจผมนะของใจผมก็ยังคงเป็นรีโวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับรีโวเบาะค่อนข้างนุ่มนะเพราะว่าฟองน้ำแน่นมากๆฟองน้ำใหญ่มากๆเลยนะก็โอเคอะ ถามว่ามันนั่งสบายมัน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 แล้วแต่คนชอบนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ก็ อย่างที่ผมบอกแล้วผมชอบรีโวมากกว่าผมว่าเบาะมันนุ่มดีนะครับชอบอย่างก็รีโวผมช่วงนี้นะหลายสีด้วยนะครับอ่ากี่คันนะหกห้าหกคันมะประมาณนั้นนะแล้วก็ สีขาวมีนะครับผมนะสีเทาดำมีนะครับ สีบอลสีบอลไม่มี <laughs> นะ มีสองสีนะครับผมนะก็สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับผมนะก็รถดีๆแรงๆทั้งนั้นนะครับผมนะสำหรับเต็นท์เราโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของ D-Max นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้ service อะไรมาหรือยังนะครับผมนะไป อ่านยัง ไปเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องนะครับผมนะโอ้โหดูจากสภาพแล้ว ห้องเครื่องมันกว้าง <laughs> ใหญ่ๆไม่รู้โอ้โหเปิดมาแน่นตับเลยนะ ฮะเปิดมาแน่นตับเลย นะครับ โหเครื่องลูกใหญ่มากเลยนะเทอร์โบอีกไปตายเลย ฮะ ใหญ่มากนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าเครื่องยนต์นะก็ถามว่าสวิตช์ได้ไหมสวิตช์ได้ปกตินะครับผมนะธรรมดานะครับก็จะมีช่วง อ่าแน่นๆก็จะอัดมาฝั่งนี้ซะมากกว่านะเพราะว่ากล่องฟิวส์ด้วยแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวพามาดูนะครับหน้าหน้าเครื่องของ D-Max อ่าปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะสภาพยังไงนะครับ จะแบบแห้งๆหรือแบบย้อมๆมานะ นี่จริงๆมันก็เป็นปกตินะครับนะสำหรับรถกระบะนะครับที่เปิดมาเจอหน้าห้องเครื่องแบบแห้งๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่ากระบะก็อย่างที่สมชื่อเขานะครับผมนะก็สายบุกสายลุยนะครับผมนะใช้ต่างจังหวัดซะมากกว่านะครับ นะขึ้นเขาลงห้วยนะครับวิ่งป่าวิ่งสวนนะซะส่วนใหญ่ จริงๆแล้วซื้อกระบะนะผมไม่ได้ให้เน้นไม่ได้ให้เน้นที่เลขไมล์นะครับนะผมผมบอกเลยว่าไม่ได้ไม่เน้นที่เลขไมล์นะครับดูเครื่องนะครับผมนะสำหรับกระบะนะดูเครื่องนะครับดูช่วงล่างนะที่ว่าหลักๆนะครับสำหรับการใช้กระบะนะผมบอกเลยว่าถ้าสองชิ้นนี้ผ่านนะครับคุณขับได้ยาวๆเลยนะ
สายไฟยังแข็งอยู่เลย
อืม เดิมๆนี่ นุ่มๆอยู่เลยนะครับนะยังยืดได้เหมือนเดิมนะครับไม่กรอบนะไม่กรอบนะ นะไม่กรอบนะครับสำหรับสายไฟสายสายแม่น้ำสายต่างๆนะ นี่ ไม่มีแบบแข็งกรอบแตกไม่มีนะครับผมนะอันนี้สายไฟก็ได้มาตรฐานของเขานะก็ถือว่าอีกยาวๆนะครับผมนะสำหรับกระบะคันนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับซื้อกระบะไม่ต้องไปโฟกัสอ่าที่ไมล์นะครับนะไม่ต้องไปโฟกัสที่เลขไมล์นะครับผมก็จะเน้นไปทางอ่า ช่วงล่างนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ซะมากกว่านะครับนะเวลาซื้อกระบะนะครับนะ นี่สายน้ำมันนะครับ เอ้ยนี่เหมือนจะถ่ายน้ำมันมาแล้วปะไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ
ต่อศูนย์
ประวัติศูนย์มีครับผมนะประวัติศูนย์ครบนะครับผมแต่รู้สึกประกันน่าจะหมดแล้วมั้งมันสามปีแสนหรือห้าปีแสนจำไม่ได้แต่มันก็หมดแล้วแหละนะเพราะว่ามันก็แสนแสนแสนกว่าแล้วนะรถ นี่มาเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูนะครับผมว่า คันนี้สภาพเครื่องยังปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาซื้ออ่า กระบะนะครับซื้อกระบะนะแต่ส่วนมากก็ปีใหม่จะไม่ค่อยเจอหรอกส่วนมากจะเป็นปีเก่าๆนะครับอันนี้ก็เป็น trick อย่างหนึ่งครับเวลาซื้อกระบะก็สตาร์ทเครื่องนะครับเปิดอ่าเกจวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับถ้าเครื่องยนต์นะครับ อ่าดีเครื่องยนต์เดิมๆนะครับนะไอน้ำมันควันดำจะไม่ออกนะครับนะแต่ถ้าเครื่องมีปัญหานะครับไอน้ำมันปะทุนะครับควันออกนะ ไอน้ำมันออกควันออกนะครับนะเครื่องมีปัญหาแน่นอนนี่ <coughs> เดิมๆนะแต่อย่างที่บอกไปนะครับเครื่องยนต์ใหม่ๆจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ก็อันนี้ก็แนะสำหรับอ่าลูกค้าแบบว่าเอออยากได้เครื่องยนต์อ่าอยากได้รถตัวเก่านะครับผมนะ อย่างพวกแบบอ่าเครื่อง สามพัน อะไรประมาณนี้นะครับก็เอานี้ไปดูได้นะครับว่าเครื่องมีปัญหาหรือเปล่านี่ก็เครื่องเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเสียนะครับเครื่องไม่หลวมนะเมื่อกี้ก็ลองเหยียบเทสไปให้ดูแล้วนะครับด้านบน ด้านไหน <coughs> มา ดูของเราดีกว่านะครับนะฝากระโปรงนะครับ จิกซีลเดิมๆนะครับผมนะหัวน็อตไม่มีถอดนะครับเม็ดอาร์คฝากระโปรงอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์พร้อมนะสติ๊กเกอร์พร้อมนะครับจุดโค้งเว้าเดิมๆนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะครับ <coughs> มาไล่ลงมาด้านล่างนะครับนะขาขาแก้มอ่ะ หัวน็อตขาแก้มนะครับเดิมๆไม่มีถอดขาไฟไม่ต้องซีเรียสครับเผื่อลูกค้าเปลี่ยนไฟมาผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะแล้วก็คานด้านหน้านะครับ <coughs> คานด้านหน้านี้ยังเป็นหม้อน้ำชุดเดิมนะครับหม้อน้ำไม่เคยเปลี่ยนก็แสดงว่าอันนี้เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาไม่เคยฮีทนะครับนะนี่ ขาหม้อน้ำเดิมๆเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ D-Max คันนี้นะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับผมนะ สองพันสิบเก้า นะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับผมนะ Highlander นะครับเครื่องยนต์เทอร์โบนะ ไมล์แสนโลเท่านั้นนะครับราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็นะครับลูกค้าคนไหนนะครับอยากได้ชุดแต่งเพิ่มบอกได้นะครับอย่างที่บอกไปนะถ้ามาจากคลิปนี้ก็จัดไปเลยนะครับ ที อี สีอะไรก็ได้นะครับขอบสิบแปดลูกค้าอยากได้สีอะไรบอกมาได้นะครับผมนะชุดแต่งหนึ่งอ่าทั้งกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์เบ้ารองนะครับ roll bar เดี๋ยวจัดให้เต็มที่นะครับผมนะลูกค้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับนะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดเราคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ